สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมัธยฐานค่ะภาษาอังกฤษก็คือ median นะคะ อ่ะมัธยฐานก็คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมด เนาะอ่ะ สามารถ หาได้สองกรณีนะคะกรณีแรก คือกรณีที่ไม่เป็นอนุภาคชั้น ข้อมูลนะคะแต่เราต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะเออจากน้อยไปมากจริงๆเรียงจากมากไปน้อยก็ได้แต่ว่าเรานิยมเรียงจากน้อยไปมากนะคะ กรณีที่ข้อมูลของเราก็คือ n เป็นจำนวน คี่นะคะเราจะหาตำแหน่งมัธยฐานได้โดยใช้สูตรนี้ หนึ่งส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งนะคะในกรณีที่เป็นจำนวนคู่เราก็ใช้สูตรเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราจะหาข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง แล้วหารด้วยสองเอาข้อมูลที่อยู่ตัวกลางแล้วหารด้วยสองนะคะเราสามารถใช้ได้ทั้งสองสูตรเลยอ่ะต่อมาอีกอันนึงนะคะกรณีที่เป็นอนุภาคชั้นสูตรอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวย่อนะเราใช้อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกจะใช้ เอ็ม อี หรือ เอ็ม อี ดี ก็ได้ เท่ากับ L บวกวงเล็บ n ส่วนสองลบ ซิกมา เอฟ แอล คูณกับ I เรามาดูความหมายของมัน L นะคะ L คือขอบล่าง L คือขอบล่างนะคะจำง่ายเลย low แล้วก็อ่ะ L คือขอบล่างของอนุภาคชั้นที่ฐานนิยมอยู่ ซิกมา เอฟ แอล ซิกมาแปลว่าผลบวก F คือความถี่นะเราแปลจากตัวนี้นะความถี่ของทุกชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่มัธยฐานอยู่มา L คือชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่มัธยฐานอยู่เนาะ เอฟ เอ็ม F คือความถี่ชั้นมัธยฐานอยู่ I คือความกว้างนะคะ I คือความกว้าง ของชั้นที่มัธยฐานอยู่เน้นมัธยฐานเนาะ N คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะ เลื่อนไปจ้าตัวอย่างที่สิบสี่ จงหามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ อันดับแรกนะคะหนูต้องอย่าลืมว่าเราจะต้องเรียงข้อมูล จากน้อยไปมาก เอาตัวนี้มาเรียงก่อน นะคะเรียงเสร็จแล้วหาตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือ n บวกหนึ่งส่วนสองนับเลยจ้ะนับว่ามีกี่ตัวมีทั้งหมดเจ็ดตัว n เป็นเจ็ดบวกหนึ่งส่วนสองนะคะ แปดส่วนสองได้สี่ อ่ะเราก็ตอบว่า มัธยฐานคือหกอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวไฮไลท์ก่อน อธิบายเพิ่มเติมอธิบายเพิ่มเติมนะคะอันนี้คือตำแหน่ง ค่ามัธยฐานก็คือตำแหน่ง ที่สี่ ตำแหน่งที่สี่ตรงกับ หก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จบค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สิบห้า ทำเหมือนกันเลยนะคะ สเต็ปแรก เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อน เรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้นะคะ เราจะพบว่าข้อมูลของเรา n ของเราเป็นหกตัว n หายังไง นับจะนับ นับเลยค่ะ มีหกตัว หกบวกหนึ่งนะคะ ได้ เจ็ดส่วนสอง ได้ สามจุดห้า แสดงว่ามันอยู่ระหว่างตัวที่สาม กับตัวที่สี่ นะคะ เราก็เอาตัวที่สามกับตัวที่สี่บวกกันแล้วหารสอง นี่นะ อุ๊ย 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 สิบหกนะคะ ไม่ใช่สิบสอง อ่ะ บวกกันหารสองนะคะ ได้ยี่สิบสามมา ง่ายเนอะ อ่ะ ข้อต่อไป เลื่อนเปิด เลื่อนเปิด ตัวอย่างที่สิบหกนะคะ เป็นโจทย์ประยุกต์แล้ว นะคะ เราจะพบว่ามันมีตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัว นี่ ปะ เขาบอกว่า ข้อมูลชุดนี้นะคะ เรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อยแล้ว ฐานนิยม คือสิบ โอ้ย คุณครูพูดผิด มัธยฐาน มัธยฐานคือสิบนะคะ มัธยฐานคือตัวที่อยู่ตรงกลาง n ข้อมูลของเรานะคะ มีทั้งหมดหกตัว แปลว่า เราต้องอยู่ระหว่างตัวที่สามกับตัวที่สี่ นี่คือตำแหน่งที่สามเป็นแปด ตำแหน่งที่สี่เป็น x ซึ่งเราไม่รู้ว่าคืออะไร เขาให้หา x นะ อ่ะ เอา เลื่อนแป๊บนึง เอา เลื่อนสิจ้า เลื่อนสิจ้า อ่ะ ใหญ่มาก ตัวที่สามเป็นแปดนะคะ ตัวที่สี่เป็น x เขียนก่อน เรียนไปแล้วแหละ ในความจริงหนูเรียนไปแล้วแหละ เรียนแล้วลืมแล้ว ที่สี่ บวกกันและหารสองต้องมีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้น x ของเรา ก็จะมีความปวดตาเล็กน้อย ไปไหนล่ะ ของเขาดีค่ะนักเรียนค่ะ รื่นปืดรื่นปืด ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ ข้อสิบหก อ่ะ ได้ x แล้ว อ่ะ ซูม อืม นะคะ เมื่อกี้ถึงนี่เนาะ อ่ะ ได้ x แล้วเท่ากับสิบสอง โจทย์ถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต เรียนไปแล้วค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เอาข้อมูลทุกตัวนะคะ บวกกันเลย บวกกัน บวกกัน แล้วหารด้วยหก n ของเราคือหก จากนั้น ได้แล้ว x bar เรา ครูไม่ควรใช้อันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ คลิปนี้อาจจะมีความปวดตาเล็กน้อยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว เราจะพอแค่นี้ก่อน เราจะไปที่แบบฝึกหัดนะคะ เวลาสอนครูก็ต้องสอนแบบฝึกหัดหนูด้วย หนูจะได้มีการบ้านที่น้อยลงนะคะ แบบฝึกหัดเราอยู่ไหนเนาะ อ่ะ ทำไปพร้อมๆกัน เมื่อกี้เรียนไปแล้ว ตอนนี้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กเจ็ดคน ปัญหาของอันนี้ก็คือ ไม่สามารถเลื่อนได้ ซูมหน่อย ซูมหน่อย แล้วก็เลื่อนขึ้น อ่ะ เด็กเจ็ดคนนะคะ อายุเป็นดังนี้ สเต็ปแรกค่ะ เรียงข้อมูล เรียงข้อมูล จากน้อย ไปมาก เราก็จะได้นะคะ แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด ครบไหม เช็คก่อนนะ ครบเจ็ดตัว แสดงว่า n เขียนเลย เป็นเจ็ด ต่อมาบรรทัดที่สองนะคะ หาตำแหน่งค่ะ ย้ำว่าตำแหน่งนะ ไม่ใช่ค่ามัธยฐานนะคะ ตำแหน่ง มัธยฐาน คือ ครูจะเขียนสูตรบ่อยๆ หนูจะได้จำได้ เจ็ดบวกหนึ่งหารสอง เท่ากับแปดหารสองเท่ากับสี่ ข้อนี้เราก็จะง่ายเลยนะคะ นั่นแปลว่าตำแหน่งมัธยฐานของเราตรงกับตัวที่สี่ ตัวที่สี่ของเรามีค่าเท่ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ เพราะฉะนั้นมัธยฐาน คือ สิบสอง เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวดูซิมีข้อไหนน่าสนใจอีกไหม อุ๊ย ทันไหมเนี่ย ครูลืม สต็อปเอาเองนะ ข้อไหนน่าสนใจอีกบ้าง เลื่อนไป ในวิชาคณิตเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะมีความยากกว่าคณิตพื้นฐานที่เราเคยเรียนมาแล้วนะ ไหนดูซิข้อไหนที่มันยากกว่า โจทย์สไตล์เนี้ยชอบออกข้อสอบนะคะนักเรียน สไตล์ข้อห้าเนี่ย เออ อ่ะโอเค ครูว่าเดี๋ยวไว้แค่นี้ดีกว่า เพราะว่าชั่วโมงหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะมาขึ้นแบบตารางเป็นอนุภาคชั้น สำหรับวันนี้นะคะ จบแค่นี้นะคะ
แบตมันหมด แบตต่ำ